เอาใส่ อันเนี้ยคือแบบน้องแบบออกมาแล้ว เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยดูดิน่ารักมากเลยอ่ะ ตอนนี้ก็คือยังไม่รู้ว่าวันนี้จะทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะล้างหน้าแล้วก็ยังไม่อาบน้ำด้วยป่ะ เดี๋ยวออกไปซื้อของเข้าตู้เย็นก่อนแล้วค่อยกลับมาอาบน้ำทีเดียว โอเค เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสายแล้ว เดี๋ยวจะตอนบ่ายมีไปเรียนต่อ โอเค งั้นล้างหน้า อันดับแรกต้องเก็บผมนะจ๊ะ แล้วก็จะล้างหน้า ล้างหน้าใช้อะไรก็ได้เลยตามที่แบบชอบ ก็คือใช้อีตัวนี้มาตั้งนานแล้วเสร็จแล้ว โอ้หน้าแบบเช็ดหน้าเราจะใช้เป็นทิชชู่นะคะ มาซับหน้า ตอนนี้ก็คือจะไม่ไม่แต่งหน้านะ จะทาแค่ลิปมันแล้วก็ครีมกันแดด เพราะว่าเราใส่แมสเนาะ ไปแค่ซื้อแบบของในโลตัสเฉยๆ มาก เอ่อกะว่าจะทำอะไรนะ กะว่าจะทำแกงเขียวหวานก็เลยซื้อแบบกะทิมาด้วย เพราะว่ามันมีมะเขือเหลืออยู่ในตู้เย็นจากการทำแบบครั้งก่อน ก็จะแบบเครื่องปรุงอะไรต่างๆนี่ แล้วก็น้องไข่นะคะ ไม่รู้ซื้ออะไรมาเยอะแยะ ก็เอ่อตอนที่เข้าไปร้านทุกอย่างยี่สิบอะเข้าไปซื้อกล่องมาแบบเก็บพวกวัตถุดิบอะไรนี่แหละ ได้มาสองกล่องนะ เพราะว่าในตู้เย็นก็มีอีกประมาณ สามสี่กล่องอยู่ แล้วก็นี่จ้า อันนี้จะทำเป็นต้มยำนะ อืม ใส่กับปีกไก่ ต้มยำปีกไก่ ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหมก็ นั่นแหละ ลองทำดู เดี๋ยวจะล้างแล้วก็เก็บใส่กล่องนะคะ แล้วก็จะเป็น สันนอก เอามาแบบชิ้นหนึ่ง ตอนแรกอะหาเป็นหมูสับ แต่ว่าหมูสับไม่เจอ แล้วพอแบบไปหยิบอีสันนอกมาเนี่ย เราไปเจออีตรงแช่ที่แบบเขาเป็นแพ็คๆมา โอเคมันมีหมูสับ แล้วทำไมไม่ดูตรงนั้นก่อน จบ แล้วก็ นี่อันนี้ก็ได้มาจากร้านทุกอย่างยี่สิบเหมือนกัน มันเป็น เป็นแก้ว จริงๆแก้วตัวเองก็มีอยู่แล้วนะ แต่ว่าซื้อมาเพราะว่ามันเป็นสีชมพู เป็นคนชอบสีชมพู สีชมพูน่ารักมากดูดิแบบหวานๆน่ะ มีพวกน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ น้ำยาล้างจาน แล้วก็อย่างสุดท้ายจะเป็นผ้าเอามาเอ่อ เช็ดมือนะ ซื้อมาเพราะสีชมพูเหมือนกัน ไม่ได้อะไรมากหรอก ส่วนถุงเราจะเก็บไว้นะคะ เผื่อแบบต้องแบบทิ้งขยะอะไรอย่างนี้ เราต้องแบบได้ใช้ถุงเนาะ อืม ตัวข้างใต้อ่ะ มันโต๊ะอ่ะ มันไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบประตูปิดอ่ะ ประตูไหมวะ เราก็เลยใช้เป็นผ้าปูโต๊ะนะคะ มาปิดให้น้องแบบถือไม่เห็นแบบ พอเปิดตู้เย็นปุ๊บ รู้ได้ทันทีเลยว่าลืมอะไร ฉันลืมซื้อน้ำจ้า น้ำแพ็คก็คือแบบหมดหายเกลี้ยงไปแล้ว เหลือน้ำอยู่สองขวดแค่นี้ เอ้ย หนึ่งขวด หนึ่งขวดนิดๆ อันนี้ก็คือเป็นที่เราจัดไว้นะ จะเป็นนี่ ที่เราจัดใส่ไว้ แล้วก็อ๋อลืมไปเลยว่า เอ่อ มีสปาเกตตี้ที่ซื้อมาเมื่อคืนนะคะ จากเซเว่นก็คือกินยังไม่หมด เดี๋ยวจะอุ่นกินเนาะ เดี๋ยวเอาวางไว้ แล้วก็จะเป็นไก่กับหมูนะคะ เราเอาใส่ไว้ในชั้นนี้นะ เพราะว่าอีอีชั้นเนี้ยมัน มันกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้ว นั่นแหละ ก็คือขอ how to การปรับ ตู้เย็นหน่อยค่ะว่าต้องปรับยังไงคะหนูไม่รู้ค่ะ ก็ประมาณนี้อ้อมีไข่เราลืมว่าเราแบบซื้อไข่มาไม่มีอีที่ชั้นวางไข่นะคะก็เลยใช้เป็นอีอีกล่องไข่อะมาตัดแล้วก็เอามาวางไว้อย่างนี้แล้วก็วางไข่เอ๊ะทำไมไข่มันอยู่อย่างนี้วะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไข่ตัวนี้มาใส่นะคะ เดี๋ยวเราจะ อุ่นสปาเกตตี้ของเรานะคะ นี่น่ากิน อุ่นแล้วก็จะใส่ ใส่หมูเข้าไปด้วยหมูนะคะเราจะหั่นนะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ใส่เข้าไปด้วย โอเคมาเริ่มกัน ถ้าถามว่าหั่นหมูเป็นไหมก็ตอบเลยว่าไม่ ตามมีตามเกิด อันนี้คือแอบตักน้ำออกนิดนึงนะ พอแบบ หมูสุกแล้วนะคะเราก็ใส่ ตัวสปาเกตตี้ที่เหลือของเราลงไปเลย อย่าคนแรงนะเดี๋ยวเส้นมันขาด เสร็จแล้วตอนแรกคิดว่าเออน่าจะน่าทานกว่านี้แต่ ก็ทำไมทำกินเอง ไปพร้อมกินค่ะ อืม อะไรคือแบบ นั่งกินกับพื้นอย่างนี้เลยค่ะ เอ้ยลืม หยิบน้ำของเรา น้ำที่เหลืออยู่ขวดนิดๆของเรา กินไปแล้วก็ดูสปิปไปด้วยนะคะ ดูดิ อันนี้คือหมูที่เราทำ ไม่มีความเข้าเนื้อเลยแม้แต่นิดเดียว อืม เดี๋ยวขอกินแล้วก็ดู การ์ตูนก่อนนะครับผม แล้วเราก็กินหมด โอเคเดี๋ยวเก็บจาน ไปล้าง อ้อ วันนี้ตอนแรกกะว่าจะได้ไปเรียนตอนบ่ายใช่ปะแต่ว่าอาจารย์ยกคลาสก็เลยแบบโอเคงั้นเดี๋ยวจะมาทำความสะอาดห้องมาเก็บห้องกันดีกว่า อันดับแรกเก็บจานก่อนไป ถ้าถามว่าปกติอะกินอะแล้วล้าง ทีเดียวไหมก็ตอบเลยว่าไม่เพราะว่าคนขี้เกียจกินแล้วก็จะแช่ไว้ก่อนแล้วก็แบบจะมาล้างทีหลังก็คือตอนเย็นตอนแบบ ทำอะไรเสร็จแล้วเราก็จะแบบเออ ถ้ามาล้างก็ได้เนาะตอนนี้แบบขี้เกียจอยู่จานมีแค่ใบเดียวมันแบบ ขี้เกียจล้างอะใบเดียวเองอะไรอย่างนี้เออโอเคก็ปล่อยมันไปนะจ๊ะแล้วก็ เดี๋ยวไป ทำความสะอาดไปเก็บห้องกันก่อนไป ไม่มีไม้กวาดขนไก่นะคะ ก็เลยใช้เป็น ไม้กวาดที่เรากวาดพื้นนี่แหละ จิ้มนิดนึง น้ำยาถูพื้นนะคะ ใครจะใช้เป็นอะไรก็ได้ อันนี้คือซื้อมาจากทุกอย่างยี่สิบนี่แหละ เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่ากลิ่นหอมอยู่ ใช้เป็นหนึ่งฝานะคะ นี่นะคะแล้วเราก็รีบๆนะคะ ประมาณนี้ โอเค แล้วเราก็ไป ถูกันครับผม เสร็จแล้วนะคะ พื้นของเราที่ถูประมาณสองรอบนะ กวาดรอบนึงถูสองรอบก็จะได้ เออ น้องยังเปียกอยู่เลย เสร็จแล้วถ้าไม่รู้จะทำอะไรก็ไปนั่งเล่นโทรศัพท์บนเตียงค่ะ บทละครคือแบบ ก็ไม่เยอะนะ สิบสามหน้าละครเวที <sighs> เอาเส้นหมี่หมูกลับบ้านค่ะ
ชำระเงินวิธีไหนดีคะ ค่ะ อย่าลืมหยิบ หลอด ฝา หยิบมือคนนะคะ
กะว่าจะไปซื้อ หมูปิ้ง เฮ้ย ไก่ทอดสิ หมูปิ้งมันจากไหนวะ กะว่าจะไปซื้อไก่ทอดแต่ว่าได้ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ ต่อบินมา ร้อนมาก ร้อนแบบสุดๆ ร้อนแบบร้อนจริงๆอะร้อนแบบร้อน สั่งเป็น